สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีพี่น้องพี่ปานาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขูสุคน หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ้าววันนี้เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบหก เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่สิบหก เดือนมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด มื้อนี้เป็นมื้อโชคมื้อหมานมื้อเฮงมื้อปัง มื้อร่ำมื้อรวย สำหรับอาจารย์ทุกท่านที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้าช่องแม่ครัว บ่ว่าสิเป็นอาจารย์หรือว่าสิเป็นเซียนหรือว่าสิเป็นสำนักใดก็ตามแม่ครัวก็ขอขอบบุญขอบคุณ ทุกทุกท่าน ที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้าช่องแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <coughs> แม่ครัวก็ได้เอาไปเผยแผ่ให้ อ่ะอาจารย์ไปให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้พิจารณา ได้เบิ่ง ได้ไปลงทุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะ บางอาจารย์ก็เข้าบางอาจารย์ก็หลุดคือกันนั่นแหละพี่น้อง สูตรคำนวณ หรือว่าสิเป็นเลขฝันหรือว่าสิเป็นเลขอิหยังก็ตามแต่เนาะค่ะมีเข้ามีหลุดมีออก ย่อมเป็นได้ทุกสถานการณ์ อ่ะแม่ครัวก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เฮา หรือว่า เอฟ ซี ผู้ติดตาม ผู้กดไลค์ผู้กดแชร์ แม่ครัวก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่าน ถ้าบ่มีพวกท่านแม่ครัวก็ยืนหยัดอยู่ตรงนี้บ่ได้ อ่ะ กายใดวาจาใดที่ได้ล่วงเกินท่านก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณผู้ติดตามทุกทุกท่าน เนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นเข้าบ่ว่าสิเป็นออกบ่ว่าสิหลุดบ่ว่าสิเดิน กะขอขอบคุณ ไว้ณที่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้เป็นมื้อโชคมื้อหมานมื้อร่ำมื้อรวย อย่าเดินทางไปไสไกลๆก็ขอให้ มีโชคมีหมานทุกทุกท่าน เนาะค่ะทุกคุณพ่อคุณแม่เฮา ว่าสิบ่เล่าความฝัน แต่สิบ่ตีเป็นตัวเลข ให้พี่น้องไปฟังเบิ่งเอาว่า ฝันตอนตีสี่นี่ล่ะพี่น้อง เซียนบรบือโทรมากับบ่ บ่หูเมีย มาหูเมียตอนตีห้า <coughs> อาจจะฝันฝันลามกจักหน่อยพี่น้อง โอ้ยสมาฝันว่าผู้บ่าวผู้บ่าวหน่อยมาก มันสิบอกจังใดล่ะฮึว่าสิว่าอ้าวแม่ครัวคือฝันอยู่ฝันกินแท้เอ้ยอยากฝันจังสี่ซุมื้อพุ่นเด้อคันเป็นได้ <laughs> ฝันว่าเพิ่นมาหอมมากอด อ้าว ผู้บ่าวทำงานธนาคารพุ่นเด้อพี่น้อง มาหอมมากอด แม่ครัว บ้านนี้เอ้า เพิ่นละอันแม่ครัวเลยคิดว่าเอ้ามาหอนมากอดปานนี้ เพิ่นคือบ่เอาว่าซั่นความหมาย แม่ครัวละเอามือไปจับอัน ของเพิ่นนั่น เออก็แข็งอยู่แต่อยู่ในส่งพี่น้องเอาขอโทษขออภัยเด้อที่เว้าลามกแต่ว่าเป็นความฝันพี่น้อง จักสิได้บ่ได้แม่ครัวว่าสิบ่ซื้อเลขเด้รอบนี้ ซื้อแล้วสองรอบมันบ่ถูกแม่พี่น้อง เออ เฮ้ยมันสิเป็นน้ำสิว่าบ่เอานี่แม่ครัวสิบ่ซื้อบ่ ซะดิ แต่ว่าฝันว่าผู้บ่าวหน่อยมากล่ะเอาเอามือไปจับอันนั้นเพิ่นล่ะ อยู่ในสง เออก็แข็งอยู่พี่น้อง แต่ว่าหังบ่ได้ แต่เพิ่นหังมากอดมาหอมเฮาว่าซั่นเด้ผู้บ่าวพาเขาไปห้องห้องมันห้องเช่าเพิ่นนั่นล่ะ ผู้บ่าวธนาคาร อืม ห่วยฉันให้แม่ครัวตีแม่ครัวว่าเลขต้องมีหนึ่ง เพราะว่าอันนั้นต้องเป็นหนึ่งแม่ครัวว่า แต่ว่ามือนี่สิเป็น ห้า แม่ครัวนี่สิเป็นสี่อยู่เด้พี่น้อง ฉันให้แม่ครัวเล่าว่าแม่ครัวสิเล่าไปแบบนี้ล่ะ ต้องเป็นสี่เป็นห้าเป็นหนึ่งเป็นหกไปจังสี่ล่ะผู้ชายสิน้ำหาน้ำหกเนาะ สิอยู่วังสี่ตัวนี่ล่ะเลขจักสิเป็นตัวใด สิเป็นหนึ่งหนึ่งน่ะมีแท้ละหนึ่งนี่ หนึ่งสี่ห้าหกนี่ล่ะใครแม่นจับก็สิจับ สี่ห้าสี่หก บอก คันเป็นเลขว่านาลงทุนจะดิ้นสี่ห้าสี่หกแต่ว่าหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งสี่ หนึ่งหกนี่ กับบ่รู้คือกันว่าสิเป็นแบบใดนี่สิอยู่ประมาณนี่ล่ะท่านให้แม่ครัวตีพี่น้องในความฝันแต่สิฝันแม่นบ่แม่นดอกแม่ครัวก็เล่าสู่ฟัง เอา มื้อเช้านี้เซียนบรบือชุดปลดหนี้น่ะโทรมาตีห้าครึ่ง ที่แรกเพิ่นโทรมาตอนใดบุบ่ฮู้เมื่อค่าแต่ฝัน เอาไปฟังตัวเลขของเซียนบรบือว่าเพิ่นสิให้มือสุดท้ายหรือมือโค้งเป็นแบบใดไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง
สองนี่ครับนะ
แม่นเที่ยสองนั่นข่อยหูเมียแล้วข่อยยังฝันอยู่
โอ้ว่าว่าแม่เพื่อนนอนนอนตื่นเด้อเดี๋ยวได้นอนเดี๋ยวบ่ครับ
นอนเด็กเอาอันตัวเลขของอัน อันที่ปรึกษาออกสี่ทุ่มเนาะ
ผมเบิ่งอยู่แต่ว่าก็เลงกันแต่เนาะผมสิโทรไม่โค้งสุดท้ายว่าเนาะคือเป็นแต่ยากแต่เนาะผมก็
เออ
ผมก็เลยโอ้กันว่าว่าวันที่นั่นผมก็เลยย่านนั้นนั่นผมก็เลยคิดน้ำครับ
มันเป็นจังไดน่ะชุดปลดหนี้เฮาคือว่าชุดเดียวแล้วเลยเฮ็ดเป็นจังได
มันก็ ผมเกิดต้นนี่นะครับเลข เลขมันเก้ากับศูนย์นี่วันนี้มันที่ผมให้เป็นเลขกันชุดแต่เก้ามันเป็นเลขรางเก้ากับศูนย์เนี่ยผมมั่นใจชุดนี้ครับชุดชุดชุดที่แรกนี่
เออกะชุดที่แรกนี่ล่ะเฮามีชุดเดียวบ่แม่นบ่ชุดปลดหนี้
มีชุดเดียวครับคือชุดเดียวมันมันเป็นเลข แปดแปดศูนย์หนึ่งสองเลขที่มันเคยเดินแต่เก้าผมที่ให้แต่เก้ามากวันนี้มันได้แปดศูนย์หนึ่งสองให้เก้าครับ วันนี้แปดศูนย์หนึ่งสองนี่ผมตัด ผมตัดผมตัดสองออกมันก็สี่เหลืออยู่แปดกับศูนย์กับหนึ่ง
อืม
วันนี้ผมมาตัดอัน ผมมาตัดอันเอาอีกผมคือเอาศูนย์ เอาศูนย์กับเก้าเป็นตัว เดินงวดนี้ครับผลผลผลสุดท้ายอ่ะ
อืม อืม
มันเป็นเรียกกัน เรียกกันสูตรที่ผมเคยเว่ากับแม่ขั้วอันสองอันเรียกสูตรอันน้อยรางนะครับมันเป็นงวดนี้มันได้สองสามสี่ครับมันไปซ้นกันกับสูตรสี่ห้าหกเลขสี่สูตรที่มันเคยเข้ามาสูตรหนึ่งมันได้สี่ห้าหกมันเป็นงวดที่ยิ้มหาเบิดสูตรครับเลขสี่สูตรอยู่เนี่ย
อืม
เลขสูตรหนึ่งมันได้สามกับเก้าครับวิ่งสองตัวมาที่ว่าท่านหลุดเลยครับมันมีงวดว่าหันมันได้แปดมันได้แปดกับสามงวดงวดนี้มันได้สามกับเก้า เพราะ
อืม
เพราะมันไปส้นสามสามมันกับมาส้นสูตรสองสามสี่เพราะผมตั้งตัววิ่งบนนั่นให้สามเป็นตัวย่ำให้กว่าเพราะมันชนกันครับ วันนี้ เอาเขาข้างแล้วงวดนี้เลข เลขบนนี่คือผม เลขบนนี่ผมที่มั่นใจมาทางสี่หลายกว่าครับ
เอ้าอันนี้เจ้าก็ให้สี่มาบ่แม่นบ่
เนี่ยครับมันมันเป็นสามกับสี่ครับผมเรียนที่สาม
อืม
แต่วันนี้ผมมั่นใจเป็นสี่หลายก็สามครับ
อืม
ผมก็เลยเห็น มาก มันสิมีบัดนี้มันเป็นสิมันก็ผมคือผมว่าเก้ากับศูนย์จังไดมันสองตัวนี้จังไดมันก็มาผมให้ผมได้ว่าแต่ข้างว่าเนี่ย
อืม
สองตัวนี้นี่มาแน่นอนครับศูนย์กับเก้าเนี่ยผมว่างวดเนี่ย
อืม
ผมก็เลยว่าดีว่าดีมันอาจจะมาสองตรงสิแม่ครับแม่ครัวผมเลยเอาเอาศูนย์นี่ขึ้นไปบน
อ่าศูนย์เจ้าก็ขึ้นอยู่บนนี่ล่ะมีเก้าศูนย์แปดศูนย์
มันก็มีเท่านั้นมันมีก็ยังว่าตัวนี้ผมผม
โอ้ โอ้เจ้าเจ้าเจ้าเอาไปไว้ล่าง
ศูนย์มันอยู่ล่างครับศูนย์กับเก้ามาล่างผมผมให้เป็นสองตัว
อืม
คือเรียกมันที่ ส้นกันมันเป็นงวดที่ยิ้มหาเบิดสุดตัวครับเรียกเรียกที่ผมเห็นอยู่ตอนนี้
อืม
เขาเดินว่าหลุดเลยนะครับ วันนี้ผมเลยมาตัดสินใจสุดท้ายมันเป็นสิครับแม่ว่า
ค่ะ
ผมผมสิให้อันเป็นตัวบนนี่คือเลขนี่คือสี่ศูนย์ครับ อันนี้เป็นบนนะครับเลขสี่ศูนย์
อืม จ้ะ
สี่ศูนย์ มันเป็นผมสิไล่สามสามเป็นสามหลักคือคือเอาศูนย์ยืนเป็นหลักหน่วย อย่างเดียวเห็นไหมครับแม่ครัว
สิบหกมิถุนายนหกแปด โค้งสุดท้าย เซียนบรบือ
ฮัลโหล
อืม เขียนอยู่ค่ะ
ครับ
ว่าจังไดเกาะว่ามา
เลขเลขบนนี่ผมมั่นใจเป็นศูนย์ครับ ตัวติดบัด
บนวิ่งศูนย์ อะ
มีบนนี่มีสี่ศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์หกศูนย์ครับสามตัว
สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ ค่ะ
เพราะว่าผมเพียงมั่นใจศูนย์มันเกี่ยวกับความฝันผมนะผมฝันเกี่ยวกับแต่ศูนย์ไหมครับ
ค่ะ
มันฝันเห็นจังเงินผมอยู่ว่าความฝันจังน้อยนอกไม่ควรนะ
อ่า
เพราะว่าผมฝันว่าน้ำสมงัวน้อยผมผมตายกันเด้เพราะผมฝันอ่ะ ผมไปอุ้มผมอุ้มขึ้นแมวตายอีหลีน้ำท่วมพะนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มันรู้มาว่าฝันวันน้ำมากมาก ผู้ใดเอาไม้โกนมาไว้เป็นโกนเนี่ยผมไปซองเบิ่ง เห็นต้นหมาตายเต็มในโกนไหมครับเพราะผมว่ามันที่ออกสี่ศูนย์ว่ากันเอง
อืม
ไปซองเบิ่งมันมีแต่หมาไหมครับผู้ใดเอาหมามาหยัดโกนไว้ตายเต็มอยู่ซองเบิ่งอยู่ในโกนไม้โกนใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
น้ำก็ไหลลอดเครื่องโกนมันฝันคือสิเกี่ยวเพียงฝันเป็นจังซี่ผมพวกผมวาน
ค่ะ
อันนี้อัน ผมเลยมาจุดธูปผมมีธูปดอกหนึ่งผมเลยขอเสียงเบิ่งแต่เก่าผมเฮ็ดเลขสูตรอัน อันปลดหนี้คือผมจุดธูปผมจุดธูปงวดนั้นผมก็จุดได้สามสองแปดมันก็ออกสองแปดตัวรุ่นมากก็ได้หนึ่งเก้าสี่มันก็ออกเก้าสี่บัดนี้ผมจุดธูปนี่ผมได้แปดศูนย์ห้าครับเลขเลขธูปผมได้เนี่ย
อืม ค่ะ
ผมอันนี้ผมบอกให้เมียครัวฟังสิดอกเมียครัวสิลงก็ได้แปดศูนย์ห้านี่เป็นเลขธูปตัวเดียว แต่ว่าเลขผมที่ให้คือ สี่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์บนครับสามตัว
อ๋อ มีแค่นี้แม่นบ่
ครับบนนี้เนี่ยครับ
เออเออเออ
แต่อันแปดศูนย์ห้านี่มันเป็นเลขธูปผมซื้อดอก
ค่ะ
ผมเรียกว่าเมียครัวฟังครับ แต่ว่าเมียครัวก็ ลงไว้ก็ได้ครับแปดศูนย์ห้าเนี่ยมันก็มีตัวเดียวหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ฝัน แปดศูนย์ห้า
ครับนี่มันเป็นเลขธูปตัวเลขผมมันมันเป็นห้าศูนย์ครับ
อืม
ครับ
บาดนี้เลขล่างนี่เปลี่ยนอยู่บ่
เลขล่างนี้เลขล่างนี้มี มีสี่เก้าครับ
ฟันสี่เก้าบ่
สี่เก้ากับหกเก้าครับฟันสองตัวครับตัวเก้าครับหกเก้า กับสี่เก้าครับ
ล่าง
งวดนี้ผมมักสี่ครับงวดหันผมมักสองมันสองมาทั้งล่างทั้งบน
สี่ สี่เก้า
วันนี้ผมมักสี่ล่างผมให้สองตัวเท่านั้นครับ ตัวตัวเก้าก็คือเก้าหกครับแล้วก็ตัวตัวตื้มก็คือเก้าสี่ครับพอผมมักสี่
หกเก้า ล่างสองคู่เนาะ
สองคู่ครับเอาเท่านี้ครับ ขาดเป็นขาดรุดมันรู้ที่แม่ขั้ววานครับว่ารุ่นเอาไหมครับ
เออ อ่ะโอเคเนาะ
ครับครับให้โชคมันมันครับวันนี้ผมมั่นใจอยู่ครับ
ค่ะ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 
ครับ
อ่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่ะพี่น้อง สำหรับเซียนบรบือโค้งสุดท้ายเพิ่นฝันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นฝันว่า เพิ่นละฝันเห็นแต่ศูนย์เพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนตัวเลข จาก วงกลมเก้ามาเป็นศูนย์ เพิ่นจัดให้ก็คือ สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์ เลขความฝันหรือว่าเพิ่นเพิ่นจุดธูป เลขจุดธูปของเพิ่นก็คือ แปด ศูนย์ห้า ส่วนเลขล่างเพิ่นฟันตัวเก่าคือหกเก้าเพิ่มก็คือแม่มีแค่สี่เก้า อ่ะนี่คือ ชุดปลดหนี้ชุดตองวด อันนี้คือเป็นโค้งสุดท้ายเพิ่น อ่ะแคปหน้าจอของเซียนบรบือ อ่ะให้พี่น้องโศกๆมันๆสำหรับตัวเลขของเซียนบรบือ อย่าลืมว่า เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณา ก่อนลงทุนพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ